สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับคุณแม่ คุณยายน้องเซ แม่รู้ไหมว่ามี FC ถามหาด้วย เพื่อนๆเขาถามว่าแม่อยู่ไหมแข็งแรงสบายดีเนาะอะไรเงี้ยเขาถามหาแม่แม่สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ เราไปตลาดมาไปอันนี้มาก็ใส่แมสอยู่เนาะ อันนี้เราอยู่บ้านเลยถอดออกนะคะ วันนี้ยายได้อะไรมา ทุเรียน3ลูก
กำลังแกะทุเรียนอยู่
พาแม่ไปซื้อ น้องนี่น้องเซอยู่กับยายแม่ถามหน่อยน้องเซเป็นไรลูก
น้องเซมา
เซฟ จ๋าจ๋า
เออ
มาทำปื้นเหรอ
น้องเซถ่ายรูปเออ
เซถ่ายรูปกับยายอยู่กับยายค่ะ อยู่กับยายยายน้องเซ
นี่นะ
แม่ครูเปิ้ล คิดถึงยายมาโอ้ยทำไมแต่งชุดงามแต่ลูกวันนี้น่ะ
ยิ้มมันหวานสิลูก
วันนี้กับข้าวไทยเยอะเลยนะคะ กับข้าวเราไปตลาดกันมาเนาะแม่เนาะ ไปกับข้าวไทยกับข้าวฝรั่งแล้วก็ทุเรียน
ไปที่ดินมาด้วยไปที่ดินไปตลาดมา
ไปทำธุระไปที่ดินไปธนาคารโอ้ไหนน้องเซเอาอะไรลูก โคล่า มาบ้านเราอันนี้เป็นบ้านสวนข้างหลังนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่บ้านสวน บ้านสวนเราอยู่ไหนแม่โนนแดง นะเบล ป้าป้า วิดีโอไลฟ์
เอาโคล่าอันใหม่มาให้หลานนะลูก
เดี๋ยวก่อนลูกป้าป้าอยู่นู่นป้าป้า ป้าป้าร้อนนะ คือร้อนจริงๆ เบล ป้าป้าร้อน อันนี้หมาน้อย ป้าป้าร้อนป้าป้า why you take out your ป้าป้า why you take out your shirt because it's hot right <laughs> ฮะ เซเลน่าหนาว สวัสดีค่ะทุกคนเซเลน่าหนาวเหรอลูก หนาวมันร้อนลูก กินน้ำได้ได้ยายทำให้
เอาโคล่าโคล่าเดี๋
นี่ยายทำให้เนี่ย
ยวพี่เบลให้อยู่
ยายทำน้ำให้น้ำใส่น้ำแข็ง สวัสดีค่ะทุกคนป้าป้า can you let be your guys to tell everyone บ้านสวน เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือความอบอุ่นต้นไม้เยอะกว่าเดิมค่ะป้าป้าไปอยู่ตรงนู้น you can stay there you can walk I
I am now Rickard, the
เอากางเกงขึ้นหน่อยว่ามันจะโชว์ไหมเนี่ย you need to have shirt <laughs> ฮะซิกแพคไหนอยดิ เออ
No, I have one pack.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวตอนเย็นๆ อะไรวะญาติญาติครอบครัวมาให้มาบ้านสวนนะคะ อยู่กับเพื่อนเนาะ บ้านสวนว้าวทำไมไฟสวยทำไมท้องฟ้า สวยแท้นะคะ อันนี้บริเวณ บ้านสวนอันนี้บ้านสร้างใหม่อยู่ตรงฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ต่อเติมใหม่ แต่ก่อนจะเป็นบ้านของเปิ้ลจะเป็น อันนี้ทำเป็นร้านช็อปค้าขาย อันนี้จะเป็นบ้านเดิมบ้านสองฝั่งนะคะ ที่ดินสองฝั่งพี่น้องนะคะ โอเค อ่ะไป ไปไหนอะ fish pond ไปโชว์ บ่อปลาป้าป้ามาเอ้ยเซเลน่ามากับป้าป้าไหมลูก มาไหม ใส่รองเท้ามายัง มาสิกลัวกลัวมดค่ะ กลัวมดกลัวแมงไปทั่วเลยลูกน้องเซกลัวมดกลัวแมงเนี่ย ไม่เป็นไรมันไม่มีมามาแม่จับมือมาจับมือแม่มา จับมือแม่ สวัสดีค่ะ ใครที่เปิ้ลไม่ได้ตอบกลับขอโทษด้วยเปิ้ลไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่รู้ทักทายมากันได้นะ มีคอมเมนต์ไหม มามา ป๊าป๊า can you hold Selena อันนี้เป็นบ่อปลา เดิมอันนี้เป็น cricket farm เป็นโรงจิ้งหรีดถ้าใครจำได้สมัยนานๆเปิ้ลยังมาช่วยแม่ทำหั่นฟักทองให้โรงจิ้งหรีดเลย แต่ว่ามันจะมีช่วงปีหนึ่งที่พายุเข้า เฮ้ย อันนี้เราเปลี่ยนเป็นอะไรไหมหรือไม่มีอะไรแล้ว เป็นบ่อกุ้งไหมแต่ก่อน เอ้ยไม่กบเนาะ กบกบเออกบ แต่ ไม่รู้
Nej, man ska inte klättra.
ลองไปดูดิว่ากบไหมอยู่ไหมเนาะไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
แต่ก่อนเป็นกบ แล้วตรงนี้น่าจะไม่มีเพราะว่าพายุเข้าแล้วเพลิงอ่ะมันไปหมดเลย ที่ทำไว้โรงเรือน200,000อ่ะไปหมดเลยทุกคนค่ะ มันล้มไปเอ้ยนี่ อันนี้ต้นส้มโอนี่เซลีน่าพาเมโลป๊าป๊าดูติตาเหีย ดู อันนี้ส้มโอ ต้นส้มโอ พาชมสวน พาชมสวนทุกคนค่ะ มีคอมเมนต์ไหมน้องเบล
ไม่มี
ไม่มียังไม่มีใช่ไหมเอาลองทักทายคอมเมนต์มาสิ ใครใครใครทันเปิ้ลสวัสดีทักทายกันมาหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดีค่ะ น้อง
แล้วจะไหลด้วย
ฮะ มามา
ไม่ไม่ เราจะส่งน้องซี
เออส่องด้วยส่องด้วยน้องเบลน้องเบลทำเลย อันนี้เป็น fish pond อันนี้มีปลาไหม
มีค่ะ
มีปลาไหม
แต่ปลาน้อยมาก
น้องเซอย่าวางเดี๋ยวตกไปนะลูกนะ น้องเซต้องระวังนะป๊าป๊า need to be careful.
Yes, Lina.
But it's good that
Selina.
my mom make a layer คือยังทำเป็นพักๆอยู่ ปลามันยังไม่เห็นลูก น้องเซเห็นไหม ปลามันยังไม่เห็นใช่ไหม มันยังไม่เห็นเพราะว่าน้ำมันลดลูกน้ำมันอยู่ข้างล่าง เรายังไม่เห็นเราไปได้แค่นี้โอเคไหม
น้องจะอยากดูปลาเหรอคะ
หึ จาก อะไรเจ็บลูก โอ้เบลย่าย่าอย่าไปเหยียบสิออกมาสิ
อ๋อเดินมาลูก ออกมาลูก
ออกมาเหยียบสิ
มานะเบลมา
คุณพี่ปณิสลามาแล้วโอเคเห็นแล้วค่ะ
ใส่รองเท้าก่อน
พี่กนกวันสวัสดีค่ะ จูดี้มาแล้วน้องเอิญใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่เปิ้ล สวัสดีน้องเอิญเดี๋ยวพี่จะไปบัวใหญ่อยู่นะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปวันนี้อยู่โนนแดงอยู่ อันนี้เป็นบ่อเขาเรียกว่า อันนี้อะไรเบลที่เราทำใหม่ปั๊มน้ำเหรอ
ปั๊มน้
ปั๊มน้ำที่เราทำอันนี้ทำใหม่ แล้วก็เป็นส่วนของอะไร ของ มาโอ้ยเบลระวังป๊าป๊า be careful เซรีนาขอบคุณค่ะ บ้านสวนคุณยายน่าอยู่จังเลยขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นที่นา อันนี้ให้เขาเช่าทำนาค่ะสองที่แปลงของพี่ของน้องของพี่เปิ้ลของครูเปิ้ลแล้วก็ของน้องสาว ฝั่งนี้นะคะสองแปลง This is Bell and oh no, this is like a half of this.
Huh?
I show you later. <laughs> I tell you later.
Oh, you mean it's like that?
Yeah, like this.
That?
อ๋อ นะคะ
Oh, I thought it was
แล้วก็อันนู้นเป็นหมู่บ้านประชารัฐนะคะ
like this.
ที่เขามาทำแต่ก่อนน่ะ มันเป็นป่าเนาะเดี๋ยวเนาะมันเป็นป่าหมดเลย เดี๋ยวนี้หมู่บ้านตรงนั้นขึ้นเต็มเลยค่ะ หมู่บ้านประชารัฐน่ะ ข้างหลังแถวนั้นเป็นหมู่บ้านแล้วก็ตรงนู้นเป็นบ้านเขาเช่า อันนั้นเป็นโรงเรียนรั้วขาวๆเป็นโรงเรียนผู้วิทยา แม่บอกว่าเนี่ยเกษียณอายุเนาะ when you retire you can come
น้องเซมาดูข้าวไหมลูกที่น้อง
here
Okay.
and buy and build a swimming pool.
Yeah, we're gonna build swimming pool.
ให้บอกป้าป้าว่าเดี๋ยวนู่นแหละป้ารอเกษียณขนาดแท้ It's so long ป้าป้า you should not take too long.
No.
อันนี้ต้นพาไปตามติดน้องเซรีน่ากันน้องเซรีน่า we go
นี่ไง
อะไรน้องเซดูอะไรลูก
น้องเซดูต้นข้าวเห็นไหม
ต้นข้าว
ต้นข้าวน้องเซเห็นไหม
ปลูกข้าวอันนั้นก็จะเป็นตรงนั้นเป็นอะไร I don't know what is that one.
ไม่เห็นไหนมาดู
ไม่รู้ทำปลูกอะไร
นี่ที่นานี่ตรงนี้น้อง
Selena,
หืม
they grow rice here.
Right ลูกปลูกข้าวแต่เซจะไม่เห็นมันยังไม่โตโอเคไหม น้องเซเห็นวัวยังเซเห็นวัวยัง ป๊าป๊า move หน่อยป๊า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 ไม่ได้ใส่เสื้อ no shirt เดี๋ยว Facebook แบนอยู่นะ
No, they not ban me.
<laughs> Facebook Facebook ฮะ
มันเจ็บ
มันเจ็บตรงไหนอ่ะ
อ๋อมันหญ้าลูกมันหญ้ามันจักกะจีใช่ไหมลูก
มันยาก นะเต้าหู้มาแล้วหลานน่ารักจังเลยใส่ชุดสวยไหมคะสวยเลยใช่ไหมคะ แม่อยู่นี่เดี๋ยวดูแม่หน้าตาแม่ก่อน แม่อยู่นี่อุ้ยทำไมหัวแม่เป็นอย่างนี้ล่ะ ดูดูดู
มันเจ็บ
ฮะ
มันเจ็บมันเจ็บ
มันเป็นยังไงลูก It's hard for her.
Something hurts her foot.
ให้ป๊าป๊า อุ้มไหมป๊าป๊า lift up ป๊าป๊า
I think the shoes.
lift up ป๊าป๊าอุ้มหน่อย
Ska pappa bära?
ไปดูนั่นไป
ไม่เอารองเท้า
ทำไมลูก
ไม่เอารองเท้า
ก็มันเจ็บ
มันเจ็บรองเท้ามันเจ็บ
รองเท้ามันเจ็บนะมามามาบอกแล้วใช่ไหมรองเท้ามันเจ็บรองเท้าสวยแต่รองเท้าเจ็บอะค่ะ
แต่มันสวย
เออแต่มันสวย
แต่มันสวย
รองเท้ามันสวยแต่มันเจ็บใช่ไหมลูกโอเคโอเค
แต่มันสวย
ใช่จ้ะเซหน้าแดงหมดแล้วมันร้อนมันร้อน หนู
Vill du det?
ป๊าป๊าเซรีน่า it have a red cheek because it's very hot here.
Yeah.
มันร้อนอะมันไปตลาดมาก็ร้อนค่ะ
Pappa, jag kan bara hålla i den.
ไหนให้แม่ดูหน้าดูลูก ไหนให้แม่ดูหน้าดู
Ska mamma ta dina?
โอเคโอเคมามาเอามามาเอา Shall we go there?
Eller vill du titta?
ไปดูอะไรต่อ
น้องเซมแมงก็น้องเซมแมงก็
เฮ้ยแต่ก่อนเรามีต้นมะขามทำไมไปไหนหมดแล้วล่ะ
น้องเซ น้องเซมะม่วงเนาะ
โอ้ยมะม่วงโอ้ยโอ้ยมะม่วงเบานะนี่มะม่วงเบา
Titta, mango.
มะม่วง เบา
Pappa, det är inte stor.
มาแล้วไหม
Nej, den är liten.
Oh, titta!
Little อะไรอะไร
Mm.
อะไร What's that?
Yeah!
อะไรลูก
Wow!
Ja.
อะไร
Man kan inte äta svart.
มันเป็นอะไร พูดมา translate
She translate Selina.
อะไรลูก What's it?
Pappa, hon kan inte.
ป๊าป๊า
Jag kan inte äta den svart.
Kan du berätta för mamma?
อ๋อกิน ไม่ได้เหรอ You cannot eat. Yeah. What did she say?
She said that
You cannot eat?
the lices on the leaves.
Pappa, vad är den?
<laughs> What at the อะไรนั่นไหนอันไหน Which one? อันไหนลูก
Vad är den?
ไหนลูกอ๋อมันเป็นแมงแมงนี่เห็ดปัก
Yeah.
Come มันเป็นแมงมานี่ มา
Ja!
อิว
Oh.
ลูกฝรั่งน้อย มาปลูกฝรั่งน้อย พี่เบลหุ่นดีจังเลย พี่เบลตัวเล็กค่ะ พี่เบลตัวเล็ก น้องเอิญ
You told them, right?
น้องเอิญบอกพี่เบลตัวเล็ก
You like
ถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นกำลังกินข้าวกันแม่ทำกับข้าว อยู่บ้านสวนแล้วกว่าจะถึงบ้านสวน โอ้ยใช้เวลานานแต่ละ พอยัง Shall we go now? เบลต้นมะขามไปไหน
มะขามโดนตัดแล้วค่ะ
มะขามโดนตัดแล้ว
นั่นคือกอมะขามนี่
ทำไมอ่ะทำไมถึงโดนตัดเนี่ยจริง
แม่ว่ามันใหญ่ไป
Ja.
ๆโอ้แม่ว่ามันใหญ่ไปจริงๆมะขามมันจะต้อง
Hus där.
มันต้นใหญ่เท่านี้แล้วนะเบ ลเนาะ
Men vet du vad?
มันเป็นมะขาม ทั้งสวนเลยค่ะแต่ก่อนแต่ว่ามันโดนตัดแม่ตัดไปแล้วทำไมแม่ตัดล่ะเบล
Det här är mamma och Bells nu. Mamma och Bell sitter.
แม่ว่ามันใหญ่ไปปะนะโอ้ยตาย
Aj!
แม่เอาไปทำฟืนหนุนลงเผาถ่าน
ไหน
Ja, det var.
ลงเผาถ่านแม่เอาไปทำถ่าน
อ๋อไปทำฟืนลงเผาถ่านตรงนู้น โอเค โอเค บ้านเรามีปลาไหมเนี่ย
มีน้อย
มีแต่มีน้อย แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นดงกล้วยแล้วก็
เป็นปลาธรรมชาตินะคะ
เป็นปลาธรรมชาติเออไม่ได้เอามาปล่อยนะเพราะว่า
แม่ไม่ได้เอามาลง
แม่ไม่ได้เอามาลงแต่ก่อนลงอยู่ แล้วก็สระบัวค่ะ แต่ก่อนลงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงอ้าวเดินวนไปไป อุ้ยฝนจะตกแล้วเนี่ยนี่ ฝนจะตกนู่น อันนั้นต้นมะพร้าวแม่ก็ยังทำได้นะคะ ต้นมะพร้าวสามต้นทำ
Pappa en sak.
สามสี่ห้าต้นทำน้ำมะพร้าวขายอะที่บ้าน ไปยัง Shall we go now? ตรงนั้นเป็นสวนมะม่วงเนาะตรงฝั่งนู้นเป็นสวนมะม่วง
Nej, så vi kan inte simma.
โอเค ไป Shall we go?
Nej.
Shall we say
Ja.
hi?
Hej, bye bye.
ไหนไปทักทายคุณยายเหรอ เอิญบอกว่าจะดูคุณยายใช่ไหมได้ คุณยายมาตอนต้นไลฟ์แล้ว แล้วพี่ก็เลยพามาเดินชมสวน ไป Shall we go to grandma?
Yeah, let's go to Jai.
Let's go to ยาย
Nej, jag är
ดูเซมันผิวเดียวกับป๊าป๊าเลยอะ
ยายอยู่ไหน น้องเซบอกว่ายายอยู่ไหน
ดูเบลเซลเดียวมันเซมันผิวเดียวกับยายเลย เขาชอบทักน้องเซไหมมันขาวเต้ขาวเผือกหน่อย
ก็เปียก
ไหน Let mommy see your face.
Fabian kolla i den.
ดูสิ ดูมะเขาเรียกส้มโอลูกเรียกดูลูกส้มโอ
Som
จับได้ You can touch it ป๊าป๊า let her touch it, but be careful the leaf. The leaf is the like it this one you can take it. อันนี้โอเคลูกจับได้ จับได้เป็นส้มโอ แต่มันยังไม่สุก มันยังไม่สุก It need to wait.
It's so soft.
So soft.
<laughs> Okay.
มันนิ่มเหรอ น้องเซบอกมันนิ่มเหรอ มันนิ่มเหรอลูก นิ่มอ่ะนิ่ม
Oh,
ไปไหนต่อ Where we going?
where are we going?
เซดูหน่อย coconut น่ะ coconut tree
Uh-huh.
ไหมโอ้นี่มันนี่เรานี้นี่ฝรั่งกวาวอ่ะนี่ต้นฝรั่งนี่ตีต้า
Oh, titta falang.
Jag kan inte se kokorna.
No, we can't.
coconut อยู่ข้างบน นี่ลูกป๊าป๊า leave her down เลยอ๋อ you cannot นี่ไงลูก ฝรั่ง ฝรั่ง เรียกดูลูกฝรั่ง
No, men vi är inte färdig.
ฝรั่ง ฝรั่ง
Den kan bli större.
ฝนจะมาแล้ว Rain is coming now.
Så då vi kan dra det.
หืม
Så då vi kan äta det så.
Och jag tog bort
ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ตรงถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะไปนู่น เดี๋ยวพาไปดูร้านค้า แม่น้องเอิญมองมาบอกว่าน้องเอิญว่าจะไปไหว้คุณยายอยู่นะคะ วันที่23
อ๋อจ้ะ
น้องเอิญ
บ้านทู
คุณยาย เดี๋ยวพาไปดู ข้างหน้าที่เราต่อเติมใหม่
เคยมาอยู่
ฮะ
เคยมาบ้าน
น้องเอิญเคยมาไหน น้องเอิญจะมานี่เหรอ พี่เลี่ยมสวัสดีค่ะ
เคยมาบ้านสวน
เอิญเคยมาไหมลูก เอิญเคยมาไหมล่ะ พี่ยังอยู่นะนี่ มาวันไหนจะได้เจอกัน
เคย
มาเดินหาน้องเซเด้อ ใครอยู่ใกล้ๆมาหาน้องเซ ไม่รู้น้องแคทอยู่ไหม บอกน้องแคทให้มาหาอยู่ อันนี้ที่โซนที่ขายให้แม่ทำ แม่ทำบอกแม่จะเกษียณ อีกกี่เดือนเกษียณนะแม่
สาม
อีก3เดือนเกษียณแล้วแม่ว่าจะมาทำ
4 เดือน
นี่แหละทำให้แม่ แม่อยากทำนะคะ ก็โตเติมทำ ตรงอันนี้ใหม่เนาะ ไฟใหม่ ไฟใหม่ห้องเพิ่มเติมใหม่ค่ะ เล็กๆร้านชำบ้านเราค่ะ พอขายได้ พออยู่พอกินขายได้จ้ะ โอเค ใครว่างมานะคะ มาอุดหนุนบ้านสวนของแม่ครูเบญจวรรณนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวตอนเช้าครูเบญจวรรณ อันนี้ตรงนี้มันจะเป็น เขาเพิ่งมาลาดถนนลาดยางค่ะ แล้วก็ไปตลาดเนี่ย ตรงตลาดเนี่ยนะคะ อันนี้บ้านสวนร้านครูเบญจวรรณข้าวสาร ข้าวสารเป็นข้าวสารมะลิของเราเองค่ะ ไข่ไก่แล้วก็ของชำนะคะ รับโอนเงินมีทุกอย่างเลย มีโครงการนี้ด้วยนะ คนละครึ่งเป๋าตุงเป๋าตังเนาะ เป๋าตังใช่ไหมแม่ ไหนแม่ไปไหนล่ะ เป๋าตุงเป๋าตัง ฮะ ประมาณนี้ อุ้ย นี่ดูยังไม่ได้ซื้อเพิ่ม เดี๋ยวเราค่อย อะไรลูก จ๋าลูก จ๋าลูก อันนี้เล็กๆน่ารัก อะไรลูก จ๋า
มาหายายเลย
ให้ ยายดูบอกให้ยายดู
หายายดูให้มา
ให้ยายดูอะไร
ไหน
ยายดู อ่ะนั่งนั่ง
เซนั่งอ่ะ
อ่ะนั่ง นั่ง ยายอุ้มยายอุ้ม
ยายอุ้มมายายอุ้มมา
ยายอุ้ม
น้องเซนั่ง
ดูอะไรลูก ให้ยายดูอะไร
แล้วเปิดพัดลมให้
โอ้ ให้ยายดู ยายดูให้หนูหน่อย
ไหน
หนูเป็นอะไรไหนแม่ดูสิ
ตรงไหนลูก โอ้เป็นแผลเดี๋ยวก็หาย
ไหนมันเป็นแผลไหนมันเป็นอะไรอ่ะ
อะไรยายดูให้
มันเป็นอะไรอันใหม่หรืออันเก่า
อันเก่าเดี๋ยวเราเปิดพัดลมให้เปิดพัดลมให้
อันเก่าเดี๋ยวลูก พลาสเตอร์เหรอ เออ พลาสเตอร์เดี๋ยวแม่เอาให้ พลาสเตอร์นั้นเนาะ พลาสเตอร์การ์ตูนเนาะ พลาสเตอร์ animal มีพลาสเตอร์ animal อยู่เนาะ น้องเซียมันร้อนใช่ไหมลูก ไหนแม่ดูให้แม่ดู
Unicorn.
ไปอยู่ในห้องแอร์เนี่ย
Pasta unicorn.
พลาสเตอร์ยูนิคอร์น ไหนต้องให้นาเบลดูดินาเบลเป็นพยาบาลนาเบลเป็นหมอ
นั่นแหละ
ไหนน้องเซเป็นไรลูก
ให้นาเบลดูสินั่งนั่งนั่งก่อน
นั่งก่อน
โอ้ ย
รู้สึกพาสต้า
เห็นไหมมันเป็นไรนั่นเป็นอะไรไหม
โอ้ย
โอ้ยนั่นนี่
เป็นอะไรเป็น
ลูกฝรั่งหน่อยเอ้ย
ไหนดูไหนไหนดูไหนนะ
อะไรไหม
เอาขึ้นมาเอามึงจับขึ้น
ดูหน่อย
เอานั่งนั่งเถอะ
นั่งดูขึ้นจับขึ้น
เออ
เมื่อ
นั่งก่อน
ไม่เป็นไร
กี้ไปเดินหญ้าหนูไปเดินหญ้าบอกยายสิหนูไปเดินหญ้า
เบล
เออคัน
ไปเดิน
นั่งเลย
เฉยๆ
รู้สึก
ฮะ
ไหนนะ
ยาก
น้องเซไปเดินหญ้า
ไหนน้องเซเออไปเดินท่าเฉยๆลูกเดี๋ยวเราไป
น้องเซไปเดินหญ้ามันไม่เป็น
ล้างขาเนาะล้างขาไหนนะ
เออไปล้างขาให้นะเบลไม่เป็นไรมันเป็นอันนั้น
โอ้ไม่เป็นไรเลยน้องเซคันใช่ไหมลูกน้องเซคันใช่ไหม
ร้อยเฉย คัน
รู้สึกพาสต้า
น้องเซลพาสเตอร์โอเคโอ้ยอ่อนยายเบแม่ด้วยอ่อนก็น่ารัก
อ๋อโอเคโอเคมาเอามา
โอเคโอเค
เขาตื่น
ฉีด
แม่มีพลาสเตอร์ยูนิคอร์นนะแม่ไปเอาให้แล้วแม่
รู้สึกพาสต้ายูนิคอร์น
จะเอาพลาสเตอร์ยูนิคอร์นไม่เอาพลาสเตอร์ธรรมดา เข้าใจไหมอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวแม่ไปเอาให้โอเคอ่ะ
เออ
มาม่ามีด้วย
เอามามีด้วย
เออ
โอเคอ่ะ อันนี้เอานี่
ยิ้มก่อนเดี๋ยว
หยิบเอาคุยคุยแม่มาคุยเนี่ย เจ๊คุยสิเอานะแม่มาทางนี้คุยตรงนี้ เนี่ยอ่านเนี่ย
เย็นไหม
เย็นไหม
ไม่
ไม่
ได้ไหม
<laughs> ได้ไหมลูก
มันไม่ออก
มันออก
มันไม่ออก
มันออกอยู่
ออกไหม
ออกไหมลูกไม่
ไม่
ไม่ออก
ค่ะพูดเพราะๆดิ
เสียว่าค่อยกินของหนาตายหมดแล้ว
อ๋อ
เอ้า
โอเค ยายโอ้ตามาแล้วล่ะ
มันเจ็บ
นั่นเจ็บแต่แม่ไปเอาให้โอเคค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่มาชมมาติดตามนะคะวันนี้อาจจะแบบ
ไปเอามาไปเอาไป
มันอาจจะตอบคำถามตอบอะไรช้าหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วง holiday พักผ่อนเนาะ กลับที่บ้านที่ไทยนะคะแต่ขอบคุณมากเลยโอเคโอเคบ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มันจะไปแล้ว บ๊ายบาย